สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันที่สอง ของปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพามาดูเจ้ายักษ์ดินด่วน แกว่าวางดั้มไม่ยอมลงครับ ไม่รู้เป็นไร ได้ไหม ลงไหม นนท์ลองกดวางดูดิ
เดี๋ยวขาดิ เยี่ยมแล้ว
มันไม่ลง
อันนี้ติดหรือเปล่าวะ
ฮะ ลองยกดั้มดูดิ ยกให้มันสุดอะ
มันไม่ขยับเลยนั่นน่ะ
ฮะ ยกดั้มก็ไม่ได้ น่าจะต้องเคาะตัวนั้นลงนะ นั่นนั่น นนไปเคาะตัวนั้นหน่อยดิ อ่ะ ตัวนั้นน่ะนั่นน่ะ ไปดูได้น่ะเห็นไหม อ่าแกนที่มีสายดึงดั้มอ่ะ เคาะเคาะลงเด้อ เห็นไหม เออเคาะตัวนั้นแหละ เข้าไปเคาะดีๆ
จะลงไหม
เอ็งก็ดูเด้อเดี๋ยวจะโยกสายให้ดู เออลงแล้ว <laughs> เออ สายมันตั้งยังไม่ได้ไง สายมันตั้งยังไม่ได้มันฝืด เอาค้อนไปเก็บให้ปูไว้ ไว้ในเสาโรงรถ
ไปลองใหม่ ขึ้นใหม่ๆยกยกให้สุดเลย เด็ดขาด เอายก
สุดเลย
เอาวางมาดิ ฝืดหรือเปล่า
เปิดสาย
น่าจะสายมันฝืด
สายมันค้างไว้เมื่อวานไง ไป ไปลองวิ่งดินดูครับ
วางก่อน
ฮะ ไปลองวิ่งดินดูก่อนป่ะ
ไม่วิ่งหรอ
<laughs>
ไปใหม่ดิเอายกใหม่ ต้องเปิดหรอ
เปิดแล้วเนาะ
เด็ดขาด
อ้าว ยังไม่ได้ต่อชีวิต เร็วไม่เร็วเท่าไหร่ ให้เอาไปลองวิ่งดินดูหน่อยไหม
ฮะ
ไปลองวิ่งดินดูหน่อย
ไม่ได้รับอะไรเป็นไรไหมล่ะ
อีไม่ได้หรอกใส่นิดเดียวเองเนาะ ใส่นิดเดียวเอง เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรใส่นิดเดียว
ก็ต้องคอยคนตรงนี้อีกแน่ ยกดับอ่ะ
เอาไม่เป็นไรไปลองวิ่งเที่ยวเดียวพอ
ได้นะ
ไป
ก็แปะนั่น
ไปอะไร ฮะ ตัวไหนนี่นะ
ไปเล็ก
ไปเละตรงไหนนู่นนะ วันนี้เอาม้าขาวไป ช่วยวิ่งแต่น้อยครับไปเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันหน่อย โอ้ แต่น้อยลุยคนเดียวเลยครับแต่น้อย ถึงหน้างานแล้วครับ ตอนนี้ตาน้อยลุยคนเดียวครับ เทตรงนั้นเสร็จแล้วเข้าไปตรงไหนอีกอะ โอ้ถอยอย่างเดียว งานนี้ตาน้อยรับคนเดียวเลย เมาคนเดียว เนาะเนาะ เอาเอาเอา เอาถอยไปไหน ไป ไป เน่ ลบใหม่บ่ มันมันไปเติมก่อนครับ อุ้ย โทรโต้อะตุ้นตัวนะ
โม่
ฮะ คลายไง อ๋อใช่น้ำมันมันเตือนเลยบ่ตู้ ฮะ ไม่เมื่อวานพี่ดูเหมือนมันเตือนวะ
เลยต้องยืนหนึ่ง
นี่เหลือตั้งเยอะอยู่นี่เนาะ สี่แกลลอนก็พอแล้วงั้น เติมไปสี่แกลลอนเลย ข้ามจะข้างนอกฟังนะ
ฮะ
ข้ามจะข้างนอกมันจะตุข้างๆเคยนี่ข้างๆรอง
โอ้ตก
ฮะ
ตกน้อยจ้ะ
นะ ข้ามตรงข้างนอกนะ
น้อย
ไปจะตุข้างๆเลยข้างๆอะร่องในกิจิฟังโท
បាទ
หน่อย งานดินไม่พอหรอก ถ้าไม่ไปเทไว้เอาดาบพัง เดี๋ยวต้น เมกโตปะ เมกโตปะ โอ้โห ขุดลึกมากเลยดูอ่ะ นี่เมื่อวานผมขุดถึงไหนวะถึงตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่นี่รอยผมขุดนี่ มองไม่เห็นครับเมื่อวาน มันมืด จริงๆแล้วเจ้าของให้ขุดนู่นคูกันสะนุ่นทีนี้ ดินมันเปียกแรงครับก็เลยเปลี่ยนแผนมาขุดเป็นร่องเลยชักร่องนี่เลย ชักร่องข้าง วิ่งไปถมนี่ก็ ปลาเข้าไปสองร้อยเที่ยวแล้วครับ เที่ยวร้อยแปดสิบบาทนะครับเกรดพร้อม แถวนี้ได้ราคาประมาณนี้ หน้าดินสวยซะด้วย ไปข้างล่างนี่เจอดินดานครับขุดไม่เข้าเลยนะ ตาสวยถอดแล้วบ่ พ่อ ฮะ รถตาสวยถอดหรือยัง
យកតែកទៅសាលយកទៅក្លឹងចាប់បង
ฮะ
យកទៅក្លឹងដែរ
เรื่องอะไร
เราได้យកទៅចូលរោងក្លឹងដែរគេថា
เพลาขาด
គេថាទិញមកវាមិនល្អថាមានណាល្អតែចោ
เย่
អើថានោះលឺថាចូលរោងក្លឹងទៀតក្លឹងណាបានទៅ
เพลาขาดเอาเข้าโรงกลึง
នោះហើយ
มันจะกลึงยังไงอยู่
នោះហើយមិនថានោះ
มันขาดตรงไหน
ខាត់ជិបនៅនោះហើយ
ขาดไอ้ตรงเป็นร่องเป็นร่องมันน่ะนะ
នោះហើយ
เละหมดเลย แล้วเขาทำใหม่
នោះថាធ្វើថ្មី
เฮ้ไม่อยู่
អឺថាចុះឯង
อีจะทำยังไงอยู่
ថា គេទៅទិញ មកហើយមិនមែនណាល្អតែចូលក្នុងស្រិនណា
ยี่
មនុស្សមានរ៉ាបើមួយតែចុះគេថាផ្លែចូលរោងក្លឹងតែចុះ
โน โรงกลึงก็ทำให้ได้อยู่บ่ อย่าไม่เคยได้ยินหรอก
អឺ
เพลาขาดไปเอาเข้าโรงกลึง อืม เดี๋ยวต้องรื้ออีก
ជិបនៅនោះ
เดี๋ยวต้องรื้ออีกได้แบบนี้นี่ ชนะรื้อนี่สวย
ថា
เออ เคยมีหรอก
ខ្ញុំ ទៅឡើងយកមកផងអ្នកទីផងគេដល់អ្នកទៅបីនាក់ចូលរូបភ្លឹក
<laughs> เพลาข้างขาดเข้าโรงกลึงแบบไหนวะ งงคือกัน รถตัวสวยว่ะ เพลาข้างขาดเข้าโรงกลึง กลึงไงอยู่วะโต เนาะ
เราข้างขาดเอา
เออ
เอาเพลาไปเซะมั้ง
ฮะ
เราเซะ
เสะยังไงอยู่ ฮะ
มันไม่มีขายมั้งต้องต้องไปเซะเพลาใหม่ เสียงกงมีภาษาเสียงกงอ่ะมีเพลาเซะ
บ่ อ๋อ ไม่เคยรู้ เพิ่งรู้นี่แหละ จะดูว่าทนแค่ไหนนะ เอารถออกก่อนเดี๋ยวตาน้อยไม่ได้เที่ยว <laughs> ทำงานแบบไม่ได้หยุดปีใหม่เลยครับเจ้าสมพงษ์ ตอนแรกก็มาลุยงานชั่วโมงเลยนี่ งานชั่วโมงครับฟาดไปเท่าไหร่ หกชั่วโมงแล้วก็ วิ่งงานเที่ยวอีกสองร้อยเที่ยว อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน เดี๋ยวมาดูเจ้าม้าขาว มาวิ่ง จะรอดไหมจะจมไหม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ